สวัสดีครับผมพายเมชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างาน เหมือนเช่นเคยนะครับผม เดินทางมาไกล ใกล้จะจบงานแล้วนะครับผม เนี่ยครับผมอันนี้ก็ เข้าฐาน F8 อยู่นะครับแล้วก็ footing ต่อไปก็ F5 F5 แล้วก็ F3 นะครับผมก็จบงานแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยเนี่ยผลงาน F8 เหมือนกันเนี่ยครับผม บางต้นก็สูงบางต้นก็ต่ำครับ ผลงาน นี่ ต้นนี้ก็ต่ำ ต่ำกว่าเพื่อนแล้วครับนี่ จะบอกว่ากดท้ายนี่ มันได้แรงเท่ากันทุกต้นแล้วครับผมจะสูงจะต่ำนะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือ กระบอกกดมันมี safety valve อยู่นะครับ คือแรงดันมันได้กำหนดแล้วก็มันก็ไม่ทำงานเลยนะครับผมอันนี้ รุ่นใหม่นะครับผม ถูกกำหนดค่ามา แรงดันเท่าไหร่ก็หยุดเลยนะครับกระบอกจะหยุดทำงานเลยนะครับผม อันนี้15บาร์15บาร์ทุกต้นนะครับ pressure gauge จะขึ้น15ทุกอันนะครับผม เนี่ยครับจะสูงจะต่ำก็15หมดนะครับ เพราะกระบอกมันจะหยุดนะครับผม กระบอกมันจะหยุดมันจะมี safety valve อยู่ครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บๆสักครู่ครับ เนี่ยครับผม ประมาณนี้เลย มันจะมี safety valve ครับ2ตัว ซ้ายขวา นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าบาร์มันขึ้นยังไงนะครับผม เนี่ยครับผม pressure gauge จะขึ้น15นะครับมันจะตัดนะครับอันนี้กดท้ายนะครับเฉพาะกดท้าย15เมกะปาสคาลนะครับผม มันก็จะตัดนะครับแต่ว่า กดกลางนี่6กระบอกนะครับผม อันนี้ก็มี safety valve เหมือนกัน แต่ว่ามันจะ6กระบอกนะครับผม กดท้ายมัน ถูกสร้างมาให้แกะไป อันนั้นกระบอกนะครับเอาไปประกอบท้าย เนี่ยครับผม เอามาประกอบท้าย ตอนกดกลางก็ยกมา ประกอบคืนนะครับผมจะเป็น6กระบอก อันนี้เป็นเข็มใหญ่นะครับผม diameter ก็600 800ก็ ใส่6กระบอกเลยนะครับ ก็จะเอาประมาณสัก12 ถึง 15นะครับผม แต่6กระบอกนะครับผมจะเรียนเบื้องต้นว่า6กระบอกมันจะเพิ่มแรงกดนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ